ในวิดีโอนี้เป็นหัวข้อที่ หกจุดห้า นะครับ ผลได้ร้อยละ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ยิลด์ ครับ ในทางปฏิบัติจริง ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตเนี่ยมักจะได้น้อยกว่าปริมาณที่ได้จาก การคำนวณตามทฤษฎีนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะมี คำสองคำที่พวกเราจะต้องเรียนรู้คือคำว่า theoretical yield นะครับ และอีกอันนึงก็คือ actual yield นะครับ theoretical yield อ่าคือคำคำนี้นะครับ คือผลได้ตามทฤษฎีนะครับ theoretical yield คือผลได้ตามทฤษฎี มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่คำนวณได้จากสมการ นะครับ ในสมการเคมีนี้ ถ้าสารตั้งต้นเท่านี้จะต้องได้ผลิตภัณฑ์เท่านี้เท่านี้ อันนี้คือ ตามทฤษฎี นะครับ แต่ในกระบวนการผลิตจริงๆแล้วเนี่ย มันมักจะได้ผลิตภัณฑ์น้อยกว่าที่เกิดขึ้น ตามทฤษฎี นะครับ เราเรียกมันว่าเป็นผลได้จริงนะครับ เราเรียกมันว่าเป็นผลได้จริง หรือว่า actual yield นะครับ เพราะฉะนั้นสองคำนี้เนี่ย มันก็จะมีความสำคัญ ในการที่จะไปบ่งบอกประสิทธิภาพใช่ไหมครับ บ่งบอกประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพ ของการทำปฏิกิริยาเคมี เพราะฉะนั้นพวกนักเคมีนี่เขาจะบอก ประสิทธิภาพในการ เกิดผลิตภัณฑ์เนี่ย เขาจะเรียกมันว่าผลได้ร้อยละ นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ยิลด์นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะหาความสัมพันธ์ ของเปอร์เซ็นต์ยิลด์ได้ ดังสมการข้างล่างนะครับ คือ ผลได้ร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์ยิลด์เนี่ย ผลได้จริง ผลได้จริงไม่ว่าจะเป็นกรัมก็ช่างไม่ว่าจะเป็นโมลก็ช่าง เอามาส่วนด้วยผลได้ตามทฤษฎีในหน่วยกรัมหรือโมล ก็คือในหน่วยเดียวกันแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมครับก็คูณด้วยหนึ่งร้อย อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบผลได้จริงกับผลได้ตามทฤษฎีว่า เรามาเทียบกันแล้วเนี่ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ ในกระบวนการผลิตก็อยากจะได้เปอร์เซ็นต์ในการผลิตเยอะๆนะครับอยากจะได้เปอร์เซ็นต์เยียวเยอะๆนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรามา ลองดูนะครับเรามาลองดูนะครับการคำนวณ ครับ เขาบอกว่า ซี หก เอช หก นำเบนซีนมา สิบห้าจุดหก กรัม เบนซีน สิบห้าจุดหก กรัมมาทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกนะครับมากเกินพอพบว่าเกิดไนโตรเบนซีนสิบ เอ่อ สิบ แปด กรัม นะครับจงหาผลได้ร้อยละ นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ สิบห้าจุดหก กรัมตัวนี้เนี่ยเราจะต้องไปคำนวณ ตามตามทฤษฎีซะก่อน ให้มันเกิดตามทฤษฎีซะก่อนว่า ถ้าเราใช้ไอ้เบนซีนของพวกเราทั้งหมดเนี่ย สิบห้าจุดหก กรัมเนี่ยถ้าตามทฤษฎีแล้วมันจะเกิดไนโตรเบนซีนเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูกัน นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง คำนวณดูนะครับ แล้วอันดับแรกเราก็ต้องมาดูซะก่อนว่า ในสมการนี้มันดุลหรือยัง เรามองดูปุ๊บเราก็จะเห็นว่าสมการนี้ดุลแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะมา จับคู่โมลได้เลย นะครับจับคู่โมลได้เลย ในข้อนี้เจตนาของพวกเราคือจะต้องหาผลได้ตามทฤษฎี ผลได้ตามทฤษฎีก็คือ theoretical yield นะครับ เพราะนั้นเราจะต้องหาตัวนี้นะครับขออนุญาตเขียนด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาโมลของอะไร โมลของ ซี หก เอช ห้า เอ็น โอ สอง ซี หก เอช ห้า เอ็น โอ สอง เท่ากับโมล เท่ากับโมลของเบนซีน ครับ ซี หก เอช หก ใช่ไหมครับ เพราะนั้น เราจะต้องหากรัมตามทฤษฎี เราก็ต้องไปหากรัมของไนโตรเบนซีน นี้คือกรัม ซี หก เอช ห้า เอ็น โอ สอง ส่วนด้วยมวลโมเลกุลของไนโตรเบนซีน มวลโมเลกุลของไนโตรเบนซีนเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่า เท่ากับโมลของ ซี หก เอช หก อ่าเรามี สิบห้าจุดหก กรัมเราก็เปลี่ยนเป็นโมลเราก็เอา สิบห้าจุดหก กรัมส่วนด้วยมวลโมเลกุลของ เบนซีนครับมันก็คือเจ็ดสิบแปด ครับมันก็คือเจ็ดสิบแปด ดังนั้น นะ ดังนั้น เราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้จำนวนกรัมของไนโตรเบนซีนตามทฤษฎีนะครับ ซี หก เอช ห้า นะ ซี หก เอช ห้า เอ็น โอ สอง เนี่ย เท่ากับ สิบห้าจุดหก คูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสามใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยเจ็ดสิบแปด ส่วนด้วยเจ็ดสิบแปด เราก็จะได้จำนวน กรัม ของไนโตรเบนซีนตาม ทฤษฎีนะครับอันนี้ตามทฤษฎีนะครับ นี่ อันนี้คือตามทฤษฎี ออกมาเท่ากับ ยี่ ยี่สิบสี่จุดหก นะครับ ยี่สิบสี่จุดหก กรัม อ่า อันนี้คือตามทฤษฎีนี่นี่ทฤษฎีเราหาได้มาเท่ากับ อ่า ตีความหมายได้ว่าถ้าเราใช้ สิบห้าจุดหก กรัมของเบนซีนเนี่ย เราจะได้ไนโตรเบนซีนของพวกเราเนี่ยออกมาเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหก ยี่สิบสี่จุดหก กรัม อันนี้คือตามทฤษฎีได้เท่านี้ แต่เขาบอกว่าเกิดไนโตรเบนซีนเนี่ย สิบแปด กรัม เพราะฉะนั้น สิบแปด กรัมนี้นี่คืออะไร คือ actual yield คือผลได้จริงนะครับ ผลได้จริงออกมาเพียงแค่ สิบแปด กรัม เพราะนั้นก็บอกว่าให้หาผลได้ จงหาผลได้แล้วละ เราก็ไปหาเปอร์เซ็นต์ yield ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์ yield เปอร์เซ็นต์ yield ของใครล่ะ เปอร์เซ็นต์ yield ของไนโตรเบนซีนนะครับ ซี หก เอช ห้า เอ็น โอ สอง นะเท่ากับ ผลได้จริง อ่า ผลได้จริงเท่าไหร่ครับ เขาบอกมา ได้จริงเพียงแค่ สิบแปด กรัม ถ้าตามทฤษฎีล่ะ จะต้องได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหก คูณกับอีกเท่าไหร่ครับ คูณกับอีกหนึ่งร้อยใช่ไหม คูณกับอีกหนึ่งร้อย ดังนั้นเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของไนโตรเบนซีนออกมาเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ย ถ้าเราหาเปอร์เซ็นต์ผลได้แล้วละ เราต้องหาผลิตภัณฑ์นะครับ ต้องหาของผลิตภัณฑ์ อ่า อ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่ด้วยกันสองอย่างที่พวกเราจะต้องหาคือผลได้จริงกับผลได้ตามทฤษฎี เอาผลได้จริงส่วนด้วยผลได้ตามทฤษฎีคูณด้วยหนึ่งร้อยเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของผลิตภัณฑ์ออกมา ของสารตัวนั้นๆที่เป็นผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ อันนี้ข้อหนึ่งครับ ต่อไปเรามาดูข้อสองครับ มาดูข้อสอง ข้อสองบอกว่า การทดลองนำบิวทาโนอิกสิบกรัมทำปฏิกิริยากับเอทานอล สามจุดหนึ่งสี่ กรัม ได้เอทิลบิวทาโนเอตดังสมการเคมีนี้ เราเห็นสมการเคมีปั๊บอ่ะเราก็ตรวจดูสมการเคมีของเราซะก่อนนะครับ ตรวจดูสมการเคมีของเราซะก่อนว่าสมการเคมีของเรานี้ดุลหรือยังอ่ะถ้าเราตรวจดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คาร์บอนหกอ่ะอันนี้แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสองบวกสองก็เป็นสิบสี่แล้ว ออกซิเจนสามตัวโอเค เพราะฉะนั้นอัตราส่วนโมลของเราเป็นหนึ่งต่อเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะแสดงว่าอันนี้สมการนี้ดุลไปแล้ว แต่คราวนี้สิ่งที่น่าสังเกตมาอีกอย่างก็คือ เขาให้สารตั้งต้นมาสองตัว เมื่อเขาให้สารตั้งต้นมาสองตัวลักษณะแบบนี้ ให้มาสิบกรัมกับ สามจุดหนึ่งสี่ กรัมนี่พวกเราจะต้องตรวจสอบซะก่อนว่าใครเป็นสารกำหนดปริมาณนะครับ อ่า แต่กำหนด ตรวจดูให้แน่ใจซะก่อนว่าใครเป็นสารกำหนดปริมาณ เพราะฉะนั้นในการที่จะหาสารกำหนดปริมาณเนี่ยเราก็ต้องหาจำนวนโมล เราได้โมลออกมาแล้วเราก็มาหารด้วยสัมประสิทธิ์ใช่ไหมครับ แต่บังเอิญว่าสัมประสิทธิ์ในข้อนี้นี่เป็นหนึ่งทั้งหมดเลยเพราะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องหารก็ได้ นะเพราะนั้นเราก็หาเฉพาะจำนวนโมลออกมา เพราะนั้นบิวทาโนอิกสิบกรัมนะบิวทาโนอิกสิบกรัมเราก็ไปหาจำนวนโมลครับเราก็เอาสิบส่วนด้วยมวลโมเลกุลใช่ไหม อ่าเราก็เอาสิบส่วนด้วยมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลของบิวทาโนอิกของพวกเรานี้ก็คือแปดสิบแปดใช่ไหม ก็แปดสิบแปด แล้วคราวนี้ตัวที่สองเขา ทำเรียกับเอทานอล สามจุดหนึ่งสี่ กรัม เราก็เปลี่ยน สามจุดหนึ่งสี่ กรัมไปเป็นจำนวนโมลนะครับเราก็เอา สามจุดหนึ่งสี่ กรัมตัวนี้เนี่ยส่วนด้วย มวลโมเลกุลของเขาก็คือสี่สิบหกใช่ไหมครับอ่ามันก็คือสี่สิบหก เพราะนั้นสิบส่วนด้วยแปดสิบแปดนะครับเราก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุด หนึ่งหนึ่งสาม โมล สิบกรัมเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสาม โมล คราวนี้ สามจุดหนึ่งสี่ ส่วนด้วย สี่สิบหก เราก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกแปด โมล หกแปด โมล คราวนี้เราก็มองหาว่าใครน้อยใช่ไหม ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม กับ ศูนย์จุดศูนย์หกแปด มองหาว่าใครน้อยตัวนี้น้อยกว่า ตัวนี้น้อยใช่ไหม ตัวนี้น้อย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่า บอกได้เลยว่า ไอเอทานอลของพวกเราก็คือ ซี สอง เอช หก โอ เนี่ย เอช หก โอ เนี่ย เป็นสารกำหนดปริมาณครับเป็น แอล เอ ครับเป็นสารกำหนดปริมาณเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสารกำหนดปริมาณตัวนี้เนี่ย ไปคำนวณหาใช่ไหม ไปคำนวณหา ไปคำนวณหา บิวทาโนเอต ไปคำนวณหาบิวทาโนเอต นะครับ บิวทาโนเอตนะครับ แล้วไอ้ บิวทาโนเอต ห้าจุดสามศูนย์ กรัมนี่คืออะไร อันนี้คือจริงครับผลได้จริง อันนี้คือผลได้จริงเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาผลได้ตามทฤษฎี ไหมครับตรงนี้ต้องหาผลได้ตามทฤษฎี เราก็เอาโมลตัวนี้ขึ้นก่อนครับ โมลของ ซี หก เอช สิบสอง ซี หก เอช สิบสอง โอ สอง เท่ากับโมล ของ ซี สอง เอช หก โอ ซี สอง เอช หก โอ เพราะนั้นเราจะหาจำนวนกรัมของบิวทาโนเอต เรา ก็จะได้กรัมใช่ไหมครับ กรัมของ ซี หก เอช สิบสอง โอ สอง เนี่ย ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยส่วนด้วยหนึ่งร้อยสิบหกใช่ไหมครับ อ่าส่วนด้วยหนึ่งร้อยสิบหกเพราะมวลโมเลกุลของ บิวทานอยเอตของพวกเรามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบหก และคราวนี้เท่ากับมวลของ ซี สอง เอช หก มวลของ ซี สอง เอช หก นี้เราก็รู้แล้วครับ ว่ามันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกแปด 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 ดังนั้นเราก็จะได้กรัมของไอ้ ซี หก เอช สิบสอง โอ สอง เนี่ย มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกแปด คูณกับอีกหนึ่งร้อยสิบหกครับคูณกับอีกหนึ่งร้อยสิบหก อ่า คูณกับอีกหนึ่งร้อยสิบหกครับอันนี้เป็นเท่าไหร่ครับ อ่าเราก็ได้จำนวนกรัมออกมาแล้วได้เท่ากับ เจ็ดจุดเก้า กรัม อ่า เราก็ได้ เจ็ดจุดเก้า กรัมอันนี้คือทฤษฎี อันนี้ผลได้ตามทฤษฎีเราออกมาแล้วได้เท่ากับ เจ็ดจุดเก้า กรัม นะครับ ต่อไปทำอะไรครับต่อไปเราก็ไปหาเปอร์เซ็นต์เยียว นะครับ หาเปอร์เซ็นต์เยียว หาเปอร์เซ็นต์เยียวของใคร ของบิวทานอยเอตครับ ผลได้ตามทฤษฎีโทษดีผลได้จริงก็คือ ห้าจุดสามศูนย์ ส่วนได้ผลได้ตามทฤษฎีคือ เจ็ดจุดเก้า คูณกับอีกเท่าไหร่คูณกับอีกหนึ่งร้อย คูณกับอีกหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราได้เปอร์เซ็นต์ออกมาเท่ากับ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์ หกสิบเจ็ดจุด ศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่น่าจ้างนะครับเนี่ย เป็นนักเคมีได้ ผลิตภัณฑ์ออกมาน้อยได้เพียงแค่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น่าจ้างนะครับ อ่ะต่อไปครับ เรามาดูข้อที่สามกัน เขาบอกว่า เขาบอกว่าเอาแก๊สแอมโมเนีย ทำปฏิกิริยาเคมีกับไฮโดรเจนคลอไรด์ได้แอมโมเนียมคลอไรด์ซึ่งเป็นของแข็งสีขาว เขียนปฏิกิริยาออกมาครับเขาบอกว่าใช้แก๊สแอมโมเนียเนี่ย ศูนย์จุดสอง กรัม ครับอ่า แอมโมเนียเนี่ย ศูนย์จุดสอง กรัม ขออนุญาตเขียน สมการเคมีตรงนี้นะครับก็คือ เอ็น เอช สาม ในสถานะ G ทำปฏิกิริยากับ เอช ซี แอล เขาเรียกว่าไฮโดรเจนคลอไรด์ในสถานะ G นะครับ แล้วได้แอมโมเนียมแอมโมเนียมคือ เอ็น เอช สี่ นะครับ ซี แอล ได้เป็นของแข็งสีขาวในวงเล็บ S นะครับ เราก็มองดูแล้วว่า สมการนี้ของเราดุลหรือยัง เราก็มาตรวจดู ตรวจดูสมการ สาม สี่ เอ็น เอช สี่ ซี แอล หนึ่ง C อ่ะโอเคครบแล้วนะครับ ครบแล้ว ดังนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออันนี้สมการเคมีของเราเนี่ย มันได้ เกิดขึ้นแล้ว นะครับ มันดุลแล้ว แล้วเขาบอกว่าใช้แอมโมเนียเนี่ย ศูนย์จุดสอง กรัม นะครับ ใช้แอมโมเนียนี่ ศูนย์จุดสอง กรัม อ่ะ คราวนี้เราอาศัยหลักในการเทียบโมลไปเลยนะครับอ่ะเทียบโมลกันไปเลยเพราะฉะนั้นเราก็เอา เอาไอ้เจ้าแอมโมเนียของพวกเราเนี่ยไปหาจำนวนโมลเลย หาจำนวนโมลออกมาเลยเพราะฉะนั้นไอ้ ศูนย์จุดสอง จำนวนกรัม ส่วนด้วย สิบเจ็ด ครับ ส่วนด้วย สิบเจ็ด ส่วนด้วย สิบเจ็ด เราก็จะได้จำนวนโมลของแอมโมเนียออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง โมล ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง โมล นะครับ เราก็จะเห็นว่าระหว่างแอมโมเนียกับแอมโมเนียมคลอไรด์ระหว่างแอมโมเนียกับแอมโมเนียมคลอไรด์ อัตราส่วนโมลจำนวนเท่ากันใช่ไหมครับ ถ้านี่ใช้หนึ่งก็ต้องเกิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามีเท่านี้แสดงว่าไอ้เจ้าหมอนี่ก็ต้องมีเท่านี้ด้วย เห็นไหม ก็ต้องมีเท่ากับไอ้ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสอง โมลเหมือนกัน อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง โมลเนี่ยไปหาจำนวนกรัมของ แอมโมเนียมคลอไรด์ นะ เราก็ เอาตัวนี้ไปหากรัมซะ เห็นไหมครับเอาตัวนี้ไปหาไปหากรัม อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กรัมของแอมโมเนียมคลอไรด์ เอ็น เอช สี่ ซี แอล เท่ากับจำนวนโมล ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง คูณกับอีกจำนวนโมลจำนวนโมลคูณด้วยมวลโมเลกุลครับ อ่าคูณด้วยมวลโมเลกุลครับซะ มวลโมเลกุลของเขาคือ ห้าสิบสามจุด ห้าสิบสามจุดห้า เห็นไหม ห้าสิบสามจุดห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนกรัมของแอมโมเนียมคลอไรด์เนี่ยออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหก สี่สอง กรัม ศูนย์จุดหกสี่สอง ศูนย์จุดหกสี่สอง นะครับ กรัม นี่เราก็ได้แล้วนี่ ถ้าใช้แอมโมเนีย ศูนย์จุดสอง กรัม มันจะเกิดแอมโมเนียมคลอไรด์ ศูนย์จุด หกสี่สอง กรัมเขาบอกว่า หาผลได้ร้อยละของปฏิกิริยาเคมี หรือว่าผลได้ร้อยละของแอมโมเนียมคลอไรด์และเขาบอกว่าแอมโมเนียมคลอไรด์นี่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง กรัมเองนะเกิดขึ้นจริงเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง กรัม เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาเปอร์เซ็นต์เยียว นะ เปอร์เซ็นต์เดียวของแอมโมเนียมคลอไรด์ เอ็น เอช สี่ ซี แอล เนี่ย ก็เท่ากับผลได้จริงผลได้จริงที่เกิดขึ้นเท่าไหร่เขาบอกว่า ศูนย์จุดสอง ผลได้ตามทฤษฎีที่เราคำนวณออกมาเท่าไหร่ ศูนย์จุดหกสี่สอง ศูนย์จุดหกสี่สอง แล้วก็คูณกับอีกหนึ่งร้อยฮะ คูณกับอีกหนึ่งร้อย พอคูณกับอีกหนึ่งร้อยปั๊บ เราก็ได้ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าสาม สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ได้ผลิตภัณฑ์ออกมา สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าสามเปอร์เซ็นต์ ไล่ออกดีกว่าครับ <laughs> ไม่น่าจ้างให้เสียตังค์ครับ <coughs> อ่าอันนี้ไม่น่าจ้างเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ได้น้อยอ่าผลิตภัณฑ์ได้น้อยได้เพียงแค่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปข้อที่สี่ครับเขาบอกว่าไนโตรเบนซีนเป็นสารที่ใช้มากในอุตสาหกรรมการทำสีเตรียมได้จากปฏิกิริยาระหว่าง เบนซีนทำปฏิกิริยากับ ไนตริก นะครับแล้วได้ไนโตรเบนซีนและน้ำ เขาบอกว่าถ้าใช้เบนซีนใน ยี่สิบจุดสามสามศูนย์ กรัม ทำปฏิกิริยากับไนตริกมากเกินพอ นะฮะ แล้วเกิดใน จะเกิดไนโตรเบนซีนกี่กรัมถ้าไนโตรเบนซีน ถ้าได้ไนโตรเบนซีนเพียง ยี่สิบแปดจุดเจ็ด กรัม ผลผลิต ผลผลิตที่ได้คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ครับผลผลิตที่ได้คิดเป็นเท่าไหร่ อันนี้ไม่มากเกินพอ เพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้ ยี่สิบจุดสามศูนย์ กรัมนี้ใช้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเอา ยี่สิบจุดสามศูนย์ กรัมตัวนี้ไปคำนวณ นะครับไปคำนวณ ตอนนี้เราก็มาตรวจดูว่า ในสมการเคมีของพวกเราเนี่ยมันดุลหรือยัง สี่ หกอ้าวหกครบ นะครับ ไฮโดรเจนเจ็ดนะไฮโดรเจนเจ็ดอันนี้ห้า หก เจ็ด ออกซิเจนสามอ่ะก็ครบแล้วเพราะนั้นอัตราส่วนโมลของเราเนี่ยเป็นหนึ่งทั้งหมดเลย เป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ไหมครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดคือเอาเบนซีนนี่ไปหาจำนวนโมลก่อนครับเอาเบนซีนของพวกเราไปหาจำนวนโมล หาจำนวนโมลยังไงก็เอา ยี่สิบจุดสามศูนย์ กรัมนี่ส่วนด้วยมวลโมเลกุล จุดสามศูนย์ ส่วนด้วยมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลของเบนซีนเท่าไหร่ครับ จำนวนมวลโมเลกุลของเบนซีนก็คือเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด เพราะนั้นเราก็ได้จำนวนโมลออกมา ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองหก โมล ศูนย์จุดสองหก โมล นะครับ ศูนย์จุดสองหก โมล ถ้า เราจะเห็นว่าในปฏิกิริยาเคมีของพวกเราเนี่ย ถ้าใช้เบนซีนหนึ่งโมลจะเกิดไนโตรเบนซีนหนึ่งโมล เพราะฉะนั้น เราใช้ ศูนย์จุดสองหก โมลเพราะนั้นไอ้นี้ก็ต้องเกิดเท่ากันด้วยเห็นไหมครับอันนี้ก็ต้องเกิดเท่ากันด้วยก็คือเกิด ศูนย์จุดสองหก โมลเหมือนกัน นะครับ ศูนย์จุดสองหก โมลเหมือนกัน แล้วก็ ศูนย์จุดสองหก โมลตัวนี้ไปหาจำนวนกรัมนะ ไปหากรัม ว่ามันเกิดขึ้นกี่กรัม นะครับว่ามันเกิดขึ้นกี่กรัม เราก็เอาโมลไปคูณกับมวลโมเลกุลเราก็จะได้จำนวนกรัมออกมาใช่ไหมครับ เราก็ไปหากรัมเลยครับ กี่กรัมของ ซี หก เอช ห้า เอ็น โอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสองหก คูณด้วยมวลโมเลกุลของไนโตรเบนซีน มวลโมเลกุลของไนโตรเบนซีนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ได้เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด อ่า อันนี้ตามทฤษฎีนี่อันนี้คือทฤษฎี ตามทฤษฎี ถ้าเราใช้เบนซิน ยี่สิบจุดสามศูนย์ กรัม นะครับ ยี่สิบจุดสามศูนย์ กรัม เราจะได้ ไนโตรเบนซีนออกมา สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด กรัม นะครับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด กรัม นะ ดังนั้น ยังไงครับเราก็สามารถที่จะ หาผลได้ร้อยละได้แล้วก็คือเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์เยียว เปอร์เซ็นต์เยียวของเขา ก็คือของไอ้เจ้า ซี หก เอช ห้า เนี่ย เอ็น โอ สอง เนี่ย มันก็จะเท่าไหร่ครับ ผลได้จริงก็คือ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ผลได้ตามทฤษฎีก็คือ สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด ครับ อ่า แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อย คูณด้วยหนึ่งร้อย เราได้เท่าไหร่ครับ เราได้ แปดสิบเอ็ดจุดห้าแปด แปดสิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอันนี้พอน่าจ้างหน่อยครับ อ่าอันนี้พอน่าจ้าง ได้ แปดสิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเคครับ ไม่งงสำหรับวิธีการเทียบโมลนะครับอ่าต่อไปก็บอกว่าน้ำมันละกำเมทิลซาลิไซเลตนะครับ เมทิลซาลิไซเลต เตรียมได้จาก ซาลิไซลิกกับเมทานอล น้ำมันได้น้ำมันละกำกับน้ำ เราก็มาตรวจสอบดูว่าเฮ้ยสมการนี้ดูหรือยัง เฮ้ย ซี เจ็ด ซี แปด ตัวอ่ะแปดตัวครบแล้ว ไฮโดรเจนสิบตัว อันนี้แปดอันนี้สอง สิบออกซิเจนสี่ สาม หนึ่งอ่ะโอเคครับ ครบแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้อัตราส่วนโมลของเรานี่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมดเลย จากการทดลองพบว่าเมื่อใช้กรดซาลิไซลิกสิบห้ากรัมทำปฏิกิริยากับเมทานอล เขาใช้ซาลิไซลิกสิบห้ากรัม กับเมทานอล สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ กรัม จะได้น้ำมันละกรัม สิบสองจุดสี่ กรัม สิบสองจุดสี่ กรัมจงหาผลได้แล้วละไอ้ สิบสองจุดสี่ กรัมคือผลได้ ผลได้จริง นะครับผลได้จริง สิบสองจุดสี่ กรัมเพราะฉะนั้นเราต้องหาผลได้ตามทฤษฎีแต่เขาให้อะไรมา เขาให้ทั้งมวลของซาลิไซลิกสิบห้ากรัมและเมทานอลอีก สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ กรัมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบซะก่อนว่าไอ้น้ำมันละกรัมเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นกับใครเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาสารอะไรครับสารกำหนดปริมาณ เราต้องหาสารกำหนดปริมาณ หาจำนวนโมลครับ ก็เอาสิบห้ากรัมตัวนี้ของซาลิไซลิกออกมา ส่วนด้วยโมเลกุลของซาลิไซลิกคือหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบแปด หาจำนวนโมลของเมทานอล ก็จาก สิบเอ็ดจุดสอง สิบเอ็ดจุดสอง ส่วนด้วยมวลโมเลกุลของเอทานอลคือสามสิบสอง ครับ สิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยสามสิบแปดได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง โมล นะครับ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง โมลแล้ว สิบเอ็ด จุดสอง ส่วนด้วยสามสิบสองเนี่ย อ่าส่วนด้วยสามสิบสองเนี่ยเราก็ได้ ศูนย์จุดสามห้า โมล ศูนย์จุดสามห้า โมล ตัวไหนน้อยล่ะอ่า ตัวไหนน้อยเฮ้ยตัวนี้น้อยเห็นไหม ตัวนี้น้อยครับ อืมตัวนี้น้อย เมื่อตัวนี้น้อยเห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่า ไอ้ซาลิไซลิกเนี่ย เป็นสารกำหนดปริมาณ เพราะนั้นเราก็จะได้ ซี เจ็ด เอช หก โอ สาม โอ สาม ของพวกเรา เป็นอะไรครับเป็น แอล เอ ซี เจ็ด เอช หก โอ สาม ของพวกเรานี่เป็น แอล เอ นะครับ เป็น แอล เอ จากนั้นเราก็ L เราก็เอา แอล เอ ของเนี่ย พวกเราเนี่ย ไปคำนวณหาน้ำมันละกรัม เราก็จะสังเกตเห็นว่า อัตราส่วนโมลนี่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมครับ ระหว่างซาลิไซลิกกับน้ำมันละกรัมเนี่ยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะ เพราะนั้นสิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยสามสิบแปดได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลดังนั้นน้ำมันละกรัมก็ต้องได้จำนวนโมลเท่ากันด้วย ไงเพราะนั้นมันก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลด้วย เราก็เอา ศูนย์จุดหนึ่ง โมลด้วยเนี่ยไปจะหาจำนวนกรัมของน้ำมันละกรัม นะครับก็โมลคูณด้วยมวลโมเลกุลก็จะได้จำนวนกรัมใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็จะไปหากรัมของไอ้เจ้า ซี แปด เอช แปด ใช่ไหม โอ สาม เนี่ย โอ สาม เนี่ย จากจำนวนโมลคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ คูณกับอีกน้ำมันละกรัมเท่าไหร่ครับ น้ำมันละกรัมหนึ่งร้อย มีมวลโมเลกุลเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนกรัมของน้ำมันละกรัมออกมาเท่ากับ สิบห้าจุดสอง กรัม อ่าอันนี้เราได้ทฤษฎีครับ ตามทฤษฎีของพวกเราเราได้ สิบห้าจุดสอง กรัมแต่เขาบอกว่า เกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ครับเกิดขึ้นจริงเพียงแค่ สิบสองจุด เกิดขึ้นจริงเพียงแค่ สิบสองจุดสี่ ครับ เกิดขึ้นจริงเพียงแค่ สิบสองจุดสี่ จากนั้นเราก็ไปหาเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เยียวครับ นะ นั้นเราก็ไปหาเปอร์เซ็นต์เยียว เปอร์เซ็นต์เยียวของพวกเราก็ ผลได้จริงคือ สิบสองจุด สี่ ผลได้ตามทฤษฎีคือ สิบห้าจุด สอง คูณกับอีกเท่าไหร่คูณกับอีกหนึ่งร้อย นะครับ เราก็ออกมาเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุด แปดสิบเอ็ดจุดห้าแปด อ่า แปดสิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้คำตอบ นะครับ อ่า เพราะนั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือ ไปทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดห้า นะครับหาผลได้ร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์เยียว มานะครับแล้วก็ส่งครูสำหรับวิดีโอนี้ เอาเพียงแค่นี้ครับ